สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องเลยเหมือนเดิมนะครับอ่าอัปเดตล่าสุดนะครับ season สอง Reload หรือ season สองจุดห้า นะครับ ถ้าเรียกง่ายๆ ที่อัปเดตไปเมื่อคืนกันนะครับ อ่ะ มาเลย อยากจะโฟกัสในเรื่องของเออตัวหลักๆมากกว่านะครับ ขอแตะในเรื่องของ Multiplayer Rank Play นะครับ ใครเล่น Rank Play อยู่ก็ ปืน เอ เค เจ็ดหกสอง นะครับ Kastov เจ็ดหกสอง โดนเอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ จูนปืนไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นกฎของ เอ่อเรียกว่าเป็น Gentleman Agreement หรือ จี เอ เป็นกฎของการแข่ง ซี ดี แอล มาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก็มาใช้ใน Rank Play ในที่สุดนะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับ Raid Raid เนี่ยเข้าใจว่า น่าจะต้องมีตัวเต็มก่อนนะครับ ในในการเล่นโหมด Raid นะครับ ถ้าเล่น Raid episode สอง ผ่านนะครับ จะได้ตัวกัปตันไพรส์นะครับ แต่แต่ได้ได้เป็น skin นี้เท่านั้นนะ ถ้าจะเอา skin กัปตันไพรส์ใส่กล้อง Night Vision นี้ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ episode แรกของภาคที่แล้วผมก็ได้แก๊สไปแล้วนะครับ episode สองยังไม่ได้เล่นนะครับผม โอเค อ่า อันนี้ไง อันนี้คุณต้องซื้อเพิ่มนะ ถ้าคุณเล่น Raid ผ่านนี่คุณได้อันนี้อันเดียวนะ อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ โอเค ปืนใหม่อย่างที่บอกนะครับมาแล้วนะครับ Marksman Rifle นะครับ เป็นตระกูลเดียวกับ เอ็ม สี่ นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ็ม สี่ มันก็มีไอ้นั่นแล้วเนี่ยไอ้ F-Tac Recon นะครับ แต่ก็ห่วยเหลือเกินนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น Tempest Torrent นะครับ ใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสอง นะครับ ในเกมก็จะใช้เป็นกระสุน Sniper นะครับ ก็ กระสุนหายากนิดนึงนะครับ แต่ก็เห็นว่ายิงแรงอยู่นะครับ โอเค มาถึงเรื่องการ buff ปืนกับ nerf ปืนมั่งนะครับเอ่อ เอส ที บี ห้าห้าหก หรือว่า เอ ยู จี หรือว่าบางคนเรียกว่า A U G นะครับเอ่ออันนี้เป็น A U G เอ อาร์ นะครับ ก็ใส่ minimum damage สำหรับคนที่สำหรับเวลายิงศัตรูที่มีเกราะ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ buff หรือ nerf นะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ โอเคมา <coughs> พวกที่โดน nerf เลยแล้วกันนะครับ ลาว เอ็ม จี โดนแล้วนะครับ แรงจัด นะครับ พอ อาร์ พี เค มันโดน nerf ไป สอง ครั้งนะครับ คนก็หันมาใช้ ลาว เอ็ม จี ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติแล้วเนาะที่ใช้กันนะครับ ก็ ยิงไกลๆก็ สามสี่ นัดนะครับ down นะครับผม ถ้ายิงโดน ก็โดน nerf แล้วนะครับ <coughs> ก็ reduce far damage range ก็คือ damage ช่วงระยะ damage ไกลสุดนะครับ โดน โดนโดนโดน damage โดน drop ไปนะครับเอ่อแล้วก็มาเพิ่มมาเพิ่ม damage ระยะใกล้แทนนะครับ แล้วก็ลด headshot damage นะครับ ลดเอ่อ damage ของอกส่วนบนนะครับ เพิ่ม recoil นะครับ อาร์ พี เค โดน nerf เพิ่มนะครับอ่าก็คือเดินช้าลงนะครับ แล้วก็ลดความเร็วกระสุนนะครับซาคินนะครับ ลด damage range แต่ว่าผมมันผมว่ามันคงไม่ได้โดนอะไรมากนะซาคินผมว่ายังเล่นได้อยู่ ผมเล่นตั้งแต่แรก ๆ เลยที่คนเขาเล่น อาร์ พี เค กันผมก็เล่นซาคินบ้างนะครับ ก็สนุกดีก็แรงนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยกช้าอะไรช้าหน่อยนะครับ crossbow โอเคอ่า crossbow อ๋อ โอเค double kill โอเค ถ้าคนที่จะทำ skin สี crossbow มันก็จะมีปัญหานะเวลา double kill เพราะมันมัน double kill ไม่ทันนะครับ อันนี้เขาก็จะปรับว่า โอเคอ่าก็รอให้มันโหลดเสร็จอะไรเสร็จก็ทำ double kill ได้นะครับก็ลองไปทำ skin สีดูนะครับมาที่มาที่ปืน เอส เอ็ม จี นะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ เก้า ก็คือ ARC เอส เอ็ม จี นะครับ เอ ยู จี ก็เพิ่ม damage ระยะกลางนะครับ damage range ระยะกลาง B A S P อันนี้รู้สึกว่า nerf นะ เอ๊ะ Sprint to fire time Sprint to fire เพิ่ม Sprint to fire นี้มัน nerf ดีกว่า คือยกปืน เอาเอาปืนลงยิงช้าลงนะ แต่ increase damage range อันนี้แหละเป็น buff นะ คือ damage range มันไปได้ไกลขึ้นนะครับ โอเค พี ดี เอส ดับเบิลยู อันนี้คือเอ่อ พี เก้าสิบ นะครับ พี เก้าสิบ เนี่ยเอ่อมันเล็งยากนะ เออ ทีนี้เนี่ยเขาเขาก็ปรับเป้านิดนึงนะครับ อ่า ปรับปรับเป้า Iron Sight นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ว่ามันปรับฝ่าผมยังไม่ได้เล่นนะครับ อ่ะ มาถึงอันนี้ครับ Vel สี่สิบหก อันนี้คือ เอ็ม พี เจ็ด นะครับ buff แน่นอนครับผม buff แน่นอน increase close damage range นะครับ คือ damage range ระยะใกล้เนี่ยไกลขึ้นได้ไกลขึ้นไปอีกนะครับ ผมว่า patch นี้เนี่ย เอ็ม พี เจ็ด น่าจะมานะครับ Lachmann Sub อันนี้คือ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ โดน nerf นะครับเอ่อ movement speed ช้าลงนะครับ Aim down sight ช้าลงนะครับ แต่ว่าได้ buff ในเรื่องของ recoil control ให้ยิงนิ่งขึ้นนะครับ แอล เอ็ม Nebula Barrel อันนี้ ผมว่ามันผิดนะ เพราะว่าผมไปเปิดดูแล้วมันมันไม่มี มันไม่มี barrel ชื่อนี้นะ ก็เขาบอกว่าโอเคเพิ่ม damage range แล้วก็เพิ่ม recoil control อาจจะเป็นในตัวไม่รู้ตัวไหนอะชื่อ barrel มันอันอื่นนะ โอเค shotgun เค วี broadside นะครับ โดนนะครับผม โดน nerf นะครับหลักๆคือ Damage ของอกช่วงบนนะครับ drop ไปนะครับ ลูกกระสุนเดิมของมันนะครับ twelve gauge นะครับ ก็ reduce damage range คือ drop damage range นะครับเอ่อ damage range ระยะใกล้ก็ drop เหมือนกันนะครับผม Dragon's Breath ก็คือตัวกระสุนลูกกระสุนไฟนะครับ ก็ drop damage range แล้วก็ drop damage range ระยะใกล้ นะครับผม แล้วก็มีการ drop ไอเอ่อเอ่อตัว damage ที่เวลายิงกระสุนไฟเสร็จแล้วมัน burn ต่อนะครับ อันนี้ก็ drop ลงไปเลยนะครับ ก็คิดว่าถ้าแบบใกล้ๆแบบใกล้ๆจริง ๆ แบบ ประชิดอย่างเงี้ย ก็ยังยิงเห็นยิ่งก็ ยูทูบเบอร์ต่างประเทศเขาไปเล่นเลยก็ยังมีโดนยิง down อยู่แต่มันต้องใกล้จริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบมาวิ่งระยะกลาง สิบ เมตร แล้วยิงตูมตูมตูมแล้ว down ภายใน สาม นัดนี่คงไม่เจอแล้วนะครับ อ่า แล้วพอพอไป nerf เค วี Broadside เสร็จเขาก็มา buff Bryson แปดร้อย แล้วก็ Bryson แปดเก้าศูนย์ นะครับ ไอ้ลูกซองปั๊มนะครับ ก็เพิ่ม Headshot Damage สำหรับ ลูกกระสุนประเภท slug นะครับ แล้วก็เพิ่ม minimum damage against armor ก็คือเวลาเพิ่ม <coughs> damage เวลาศัตรูใส่เกราะอยู่นะครับ โอเค attachment อันนี้สำคัญมากนะ พวก grip พวกอะไรอย่างนี้มันมี buff มี nerf นะครับ โอเค ก็คือ อันนี้ที่จะโดนกันหมดก็คือว่า ยิงและหน้าหงายนะครับ flinch ก็คือเวลาโดนยิงแล้วหน้ากระตุก ตึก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 นะครับ ก็ เวลาโดนยิงหน้าหงายเนี่ยมันก็จะกลับมาเล็งเป้าได้ช้าลงนะครับ กระสุนนะครับ hollow point อ่า ตอนนี้ผมแนะนำนะครับ เอส เอ็ม จี ใครใช้ เอส เอ็ม จี หรือว่า เอ อาร์ ที่เล่นระยะกลางใกล้ถึงกลางนะครับ ให้ใช้กระสุน hollow point หรือ over pressure นะครับใน Warzone นะครับ Hollow point คืออะไร Hollow point คือ <coughs> ได้ เข้าใจว่าน่าจะได้ damage เพิ่มในส่วนของแขนขามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เออไม่ชัวร์เหมือนกันนะ อืม ก็คือเขาเอาเขาเอาถ้าคือเดิมเนี่ย ถ้าใครใส่ Hollow Point เนี่ย ความเร็วกระสุนจะลดลงใช่ไหม อันนี้เขาเอาออกเลยเว้ย ก็คือมีแต่มีแต่ข้อดีเลยทีนี้นะครับ ลองไปดูนะครับ Hollow Point ว่ามันว่ามันทำอะไรผมก็ลืม ผมก็ไม่ได้ดูมานะ แต่เท่าที่จำได้มันน่าจะเพิ่ม damage ตรงตรงแขนขานะ อ่า Over Pressure อันนี้น่าลองมากนะครับ Over Pressure คือว่าเขาเอาข้อไม่ดีเนี่ยออกไปหมดเลยนะครับ แล้วเพิ่ม เพิ่มความหน้าหงายอีกนะครับ Over Pressure คือว่าถ้าเราใส่ลูกนี้ไปยิงศัตรูนะครับศัตรูจะแบบกึกกึกกึกหน้าหงายเหมือนเวลาเราใช้sniper แล้วโดน เอ อาร์ ยิงมาแล้วกึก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 นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือว่าใช้ Over Pressure เนี่ย ข้อเสียของมันคือเดิมเนี่ยมันเราจะมี recoil มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้วนะครับ patch นี้นะครับ แล้วก็เวลาเรายิงโดนศัตรูก็ <coughs> ยิ่งหน้าหงายมากขึ้นนะครับ อันนี้น่าลองมากๆจริงๆนะครับ โอเค อันนี้กระสุนไฟของ shotgun นะครับ โดน nerf ไปเรียบร้อยนะครับ กระสุน slug กับกระสุนระเบิดของ shotgun นะครับ เพิ่มนะครับ ได้รับ buff เพิ่มนะครับเราลองไปเล่นดูเอาเองนะครับ โอเค พวกนี้ bipod under barrel launcher นี่คนพวกเราไม่ค่อยใช้กันหรอกนะครับ ผมจะข้ามไปเลยนะครับ under barrel grips โอเค พวก grip หน้าทั้งหมดนะครับ grip หน้าที่โดยส่วนใหญ่ครับเราใส่ไปเนี่ยเรามันจะยกปืนช้าลงหรือว่า เอ ดี เอส ช้าลงนะครับ อันนี้เขาจะลด เอ ดี เอส penalty ก็คือว่ามันก็จะไม่ เอ ดี เอส ช้าลงเหมือนเดิมนะครับ คือพูดง่ายๆคือมันก็จะเป็น buff ให้กับพวก grip มือทั้งหลายนะครับ มันจะ เอ ดี เอส ได้เร็วขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ <clears throat> movement speed penalty นะครับ ก็คือว่าเดิมถ้าใส่ grip มือ grip หน้าเนี่ย มันก็จะเดินช้าลงใช่ไหมเออ อันนี้ไม่แล้วนะ เออ อันนี้เขาก็จะเดินเดินได้เร็วขึ้น อ่า โอเค ก็ buff grip หน้านะครับผมสรุปได้เลยนะครับ โอเค muzzle นี่ไม่ อันนี้สองอันนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ มันเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ โอเค ข้ามนะครับ Optic นะครับ ใครที่จะติดกล้องทั้งหมดนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นกล้อง holo นะครับ ก็จะ เอ ดี เอส กับเดินได้เร็วขึ้นนะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นกล้อง Thermal Hybrid หรือว่าเอ่อซูมแบบ สอง ขั้นเนี่ย เอ ดี เอส กับ Movement Speed ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เพราะเดิมมันจะมี penalty อยู่ penalty ก็คือข้อเสียนะครับ มันมันจะทำให้ เอ ดี เอส หรือเดินได้ช้าลง แต่ว่าอันนี้เขาเขาเขาลดตรงนี้ไปก็คือทำให้เดินได้อะไรได้คล่องขึ้น ยกปืนได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค <coughs> Chrome attachment นี้คนไม่ค่อยใช้ข้ามครับผมระเบิดนะครับ ระเบิดลูกเกลี้ยงนะครับ Claymore Semtex นะครับสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นสำหรับศัตรูที่ใส่เกราะนะครับผม โอเค นอกนั้นก็เป็นพวก โอเค Audio เขาบอกว่าเขาปรับปรุงเรื่องของ Audio สำหรับการได้ยินเสียงเท้าของศัตรูนะครับอืมเขาว่างั้นนะโอเค เสียงเท้าในทรายอะไร เวลาเดินอยู่ในทรายเออก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะ เอาจริงเวลาเขาปรับอะไรเนี่ย อืม มันก็นิดๆหน่อยๆนะ เออ เออ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เอ่อ แก้บั๊กนะครับ แก้บั๊กซะเป็นส่วนใหญ่ อืม ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ ที่เหลือ เออก็เป็นแก้พวกบั๊กนะครับ โอเค เขาบอกว่า พี ซี สำหรับคนที่เล่น พี ซี นะครับ จะมีจะมี option ใน Audio นะครับ <coughs> ให้เลือกว่าเป็น Stereo หรือว่าเป็น Surround Sound นะครับผม อืม ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ Gyro อันนี้สำหรับคนเล่นจอยนะครับผมใช้จอยแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ gyro นะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่ะโอเค อันนี้อย่าง inverted flash ก็คือเดิมถ้าเราโดนระเบิด flash ใช่ไหมอ่า มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นสีขาวทั้งจอใช่ไหมเออ อันนี้เนี่ยบางทีบางทีเราก็แบบโอ้โหแสบตาใช่ไหม อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีเมนูขึ้นมา invert flash ถ้าเราไปไปเปิดปุ๊บเนี่ยแทนที่มันขึ้นขาวทั้งจอมันจะเป็นสีดำทั้งจอเว้ย เออ มันก็จะไม่แสบตา เออ ก็ดีนะอันนี้ โอเค อ่ะ Spec Ops นะครับ Special Ops Cooperative อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะ เออ ผมไม่ได้เล่นเลย ก็มีอัปเดตอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ Multiplayer ด่านใหม่นะครับ อย่างที่บอกด่านใหม่มาแล้วนะครับ Himmelmatt Himmelmatt Expo นะครับ New Mode ก็อย่างที่คุยไปแล้วอของอันที่แล้วนะครับ Rank Play ก็บอกตั้งแต่แรกเลยนะครับ จูนปืนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ Kastov เจ็ดหกสอง คือ เอ เค เจ็ดหกสอง โดนเอาออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเคนอกนั้นก็ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆ Warzone นะครับ Quality of Life คือการการปรับแก้ให้ระหว่างเราเล่นเกมให้มันทำอะไรได้คล่องขึ้นง่ายขึ้นนะครับ Kill Streak โอเค เวลาเราจะใช้พวกแบบ Air Strike หรือว่าใช้ Cluster หรือ Mortar อะไรเนี่ย มันบางทีเราจะใช้ไม่ได้นะ มันจะขึ้นว่า Air Space is too crowded ก็หมายถึงว่าคนใช้กำลังใช้ Air Strike อย่างนั้นอยู่ใช่ไหมแต่อันนี้มันจะมี message ขึ้นแล้วมันก็จะตามด้วยว่าอีกกี่วินาทีเราถึงจะใช้ได้ อ่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะบอกเราเนาะ เราไม่ต้องมาคอยแบบ คอยกด คอยกดดู อ้าว ใช้ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ ใช้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ Cluster กับเอ่อ Air Strike นะครับ โอเค มันก็จะพูดง่ายๆคือเขาจะบอกว่ามัน มันจะปรับให้ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Cluster หรือ Air Strike เนี่ย มันก็จะมีคำเตือนขึ้นมาบอกเราด้วยนะว่าเราอยู่ในบริเวณที่แบบ safe หรือเปล่า ไม่ใช่แอร์แล้ววิ่งไปโดนเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ โอเค อ่าโอเค มีการปรับ ping นะครับ ให้ให้ให้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับ เอ่อ เวลาเกราะแตกนะครับ เดิมมันจะมีเขียนคำว่าเกราะแตกเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมานะ ซึ่งจริงๆไม่ไม่จำเป็นนะ จริงๆมันเป็นรูปเกราะเหมือนภาคก่อนก็ได้แบบเกราะแตกปึ๊ก เป็นรูปเกราะแตกก็โอเคแล้วนะครับ ก็เราจะปรับไป แล้วก็ โอเค Auto Looting Armor Plate หมายความว่าถ้าถ้าเราไปเดินเจอเกราะตรงพื้นเนี่ยมันจะเก็บอัตโนมัติแล้วนะฮะ เราไม่ต้องไปเดินแล้วกดเก็บกดเก็บเอานะครับ โอเค Spawn Protection คือเวลาลงมาแล้ว แล้วเวลาโดนยิงก็จะไม่เป็นไรเนี่ย มันจะจะปรับ มันก็จะมันก็จะถอนเร็วขึ้นนะ คือเดิมเนี่ย เอ่อลงมาใกล้จะถึงพื้นแบบ สิบเก้า เมตรแล้วนะ ก็ก็ถึงถึงจะแบบไม่มี protection ก็คือว่าไม่มีแบบตัวกันกระสุนปืนนะครับ เวลาเราเราล่อนลงมาใหม่ใน rebirth อย่างเงี้ยแล้วเราโดนยิงอย่างเงี้ย เดิมเนี่ยมันแค่ สิบเก้า เมตร คือว่าลงมาโหมัน save เรามายาวเลยลงถึงแบบ สิบเก้า เมตร แต่นี้เนี่ยมันจะเพิ่มอีก หก เมตร คือว่าพอ ยี่สิบห้า เมตรปุ๊บแล้วเราก็จะไม่มีอะไรป้องกันเราแล้วนะครับเออก็โอเคนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรโนโอเค นี่เป็นโหมดธรรมดานะครับ โอเค ใน Warzone Map ใหญ่นะครับ ถ้าเล่นโซโล่ก็ไม่มีเฮลิคอปเตอร์แล้วนะครับ อ่า โอเค ใน เอ่อ Rebirth นะครับ Ashika Island นะครับ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมี redeployment drone นะครับ คือก็จะมีโดรน เอ่อเอาไว้ให้เหมือนเหมือนเหมือนเป็นแบบบอลลูนนะ เหมือนเป็นบอลลูนโดดข้ามเกาะเหมือนเหมือนเหมือนภาคที่แล้วนะครับ เอ่อไม่มี เอ ไอ แล้วนะครับ จะไม่มีทหาร เอ ไอ แล้ว โอเค โอเค pacing balancing คือว่าอย่างนี้ ภาคนี้เนี่ยศัตรูมันกลับมาเกิดเร็วมาก หมายความว่าถ้าฝั่งศัตรูยิงฝั่งเราได้ปุ๊บตัวที่เขาเสียไปเนี่ยมันก็รีบกลับมาเกิดเลยนะครับ มันก็จะทำให้เรา wipe เขาได้ช้าลงนะครับ มันก็กลายเป็นว่าวงจรอุบาทคือว่าสมมุติเรามีสี่ใช่ไหมยิงเขาตายไปหนึ่งเขายิงเราตายไปหนึ่งเอาต่างคนก็ต่างกลับมาเกิดกลับมาเกิดก็ยิงเละตุ้มเป๊ะอยู่แค่นี้นะครับเอ่อคือพูดง่ายคือมันเกิดเร็วไปนะเขาก็จะจะทำให้เกิดช้าลงนะครับ จะได้มีโอกาสเอ่อ wipe ทีมได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการปรับตะกร้าซื้อของนะครับ buy station ให้เกลี่ยให้ให้ให้เอ่อ เรียกว่าไงอะ balance ขึ้นนะครับ ทั้ง map ไม่ใช่ว่าตรงนี้โหมีสามตะกร้า ตรงนู้นไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ดี เอ็ม ซี เออผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ Building ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ต้องใช้การ์ดแล้วนะ อืม ไม่ต้องใช้การ์ดละ อืมนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรฮะ โอเค จบแล้วครับผมนะครับ ก็มามาแปลให้ฟังมาเล่าสู่กันฟังอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ไปเล่นกันดูครับ ตามที่ว่าเลยครับผม ขอให้สนุกสนานครับ แล้วเจอกันใหม่ ก่อนจะมีอัปเดต ซีซั่นสามนะครับ ซึ่งซีซั่นสาม rank ของฝั่ง Warzone จะมาแล้วนะครับผม ผมก็ ซีซั่นนี้ส่วนใหญ่ผมจะเล่น rank ของ Multi ซะเยอะนะครับ เดี๋ยวภาคหน้าก็ต้องย้ายกลับไปเล่น rank ของ Warzone นะครับผม โอเค ยังไงก็ไว้คุยกัน จนกว่าจะถึงตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ